ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ มาเจอกับหนุ่มฟุก เฮาสิก้อยลอกสูตรของร้านท่องพูนเด้อครับเด้อจำได้บ่ อี พี สองที่บ้าวมีไปตะลุยร้านลาบ อ่า อี พี สองน่ะเพิ่นสิอ่าเพิ่นสิฟักแล้วเพิ่นสิก้อยใส่เลียดแบบแข็งๆเดี๋ยวคลิปนี้เฮาจัดเนาะน้องฟุกเนาะ
ครับ
อ่ะให้หนุ่มฟุกเหมือนเดิม สิ่งที่บ้ามีย่านที่สุดคือหยังบ่ฟุก
ครับ
ย่านฟุกบ่กลับค่ายวะ
<laughs> ครับครับครับ
กลับนะอย่าว่าบ่กลับนะบ่ว่าอยู่พี่เฮ้ยอยู่ดีกินแซ่บเราแม่งบ่อยากกลับบ่ได้เป็นลูกผู้ชายได้ไปแล้วก็คือต้องไปครบเวลาครบกำหนดก็อยากต่อในสิบในใดก็ว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ว่าขันอยากมา
ครับคือเอาครับ
ซอยพอซอยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหน้าอยู่นำลูกนำเมียก็อีกเรื่องนึงเด้อครับเด้อ ต้องกลับพี่น้อง เอา อุ้ยคำว่างามนี่ยังน้อยไปพี่น้อง อุ้ยสิน ครับสวัสดีครับพี่น้องผมดึกสภาพพี่น้อง งามอีหลี หอม หอมพี่น้อง อืม ฟักฟักแบบเพิ่นฟักนะแม่ฟุก
ครับ
ฟักกาวเอาเข้าไปให้มันละลายในปากแบบ ฟิวที่บ้าวมีกินนี่มันโคตรได้ไหม สุดยอดอีหลี โอเค เลือดแดงๆนี่คำเฮาคอยหยอดใส่เด้ออย่าไปเทโจกทีเดียวอยากให้มันได้แบบเพิ่นนั่นนะเนื้อเป็นสีแดงสดแล้วก็
เบาเหลือง
บอกบ่ถือพี่น้องเดี๋ยวให้น้องฟุกลอกสูตรบ่ต้องห่วงอันนี้ของแท้พี่น้อง อันนี้ คันเว้าตรงๆแบบบ่ตัวกันก็คือเป็นของแท้จากอ่าใส่ของงัวนะครับเด้อจากใส่ของงัวเฮามาเฮ็ดแล้วก็บ้ามีมาต้มเห็นบ่ นี่ <laughs> ยังเป็นก้อนอยู่พี่น้องเออคันผู้ใดสิเอิ้นจังไดบ่ฮู้แต่ว่าบ้ามีเอิ้นอ่าขี้งัวน่ะแม่นบ่ฟุก
แม่นแล้วครับ
อ่าตามหลักว่ามันคือขี้งัวเฮาสิไปบอกว่าเพี้ยนั่นล่ะขี้งัวพี่น้อง
เยอะเลยครับ
เราตัวนี้ เฮาสิใส่ของคือเก่าพี่น้องผมเป็นของอ่าที่บ้าวเอ็ดแนะนำมาก็คือดีสยามเบิดตัวนี้ก็สิกลับไปใส่น้องพรล่ะพี่น้องใส่ควบคู่กันไปดีเบิดทั้งสองแนวล่ะผู้ใดคันมัก รสชาติของความขมขมแบบบีอีหลีบีแทนก็คือตัวนี้แนะนำเลยนะครับเด้อ คันเป็นของน้องพรนี่สิอ่าอยากมีนัว มี ความหวานนิดๆของบีแบบ ตัวนั้นก็คือบ่ต้องใส่น้ำปลาได้เลยพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกัน โอ้โห ซอยจวดจวดพี่น้องระวังเขา ไปหอดลูกพี่ พวกจ้าพวก นายสิบนายร้อยเขาเจ้าใส่เฮ็ดสู้กินตลอดแล้วเขาเจ้าเบิ่งคลิปนี่
บ่ได้ออกจากครัวเลย
เอฟซีช่องอีสานบ้านข่อยเองนี่หลายอยู่ที่ทหารบอกไว้ก่อนเด้อทหารตำรวจนี่ เพิ่นมักคือหยังนี่ตัวลาบ เฮ็ดเบิดเลยนะครับเด้อฟักเบิดเลยเอาสิ่งที่เฮาบ่ใส่คือตัวนี้แหละแต่บ่แปลกเพราะว่าบ่น่าจะฟักได้ ตัวนี้ใส่อยู่บ่
นั่นเดียวกัน
อยากฟักกับฟักเออตับหมูนี่ซอยเอา อืมตัวนี้เฮาสิเอาไว้ถ้าต้มพี่น้องเฮาสิเอาไว้ถ้าต้มครับ อันนี้ติดมันนี่ต้องต้องใส่ จัดไปเรื่อยๆพี่น้องผม ไปกินอยู่ร้านท้องพูนแล้วบ้ามีติดใจ เลยให้ทหารไม่เฮ็ดสู้กินร่องเบิ่งเป็นจังได
ลาบนี่บ่ครับ
อืมเพิ่นฟักมุน ฟักแล้วแม่นบ่แล้วเพิ่นก้อยเออเฮ้ยมันดีว่ะบอก ต้มขี้งัวให้สุกพี่น้องผม ฟังทางนี้ก็ฟักลงไปผู้จอบสิกินก็จอบบาดนี่ อืมปอบ แลบลิ้นไหมบ่ แลบลิ้นไหมแล้ว นี่แหละครับ ให้มันได้ texture โอ้มันบ่มุนโพดบ่ครับ
บ่นะ
บ่เอาเอาแล้วแต่ มันละลายในปากแน่นอนกันแนวนี้พี่น้อง เอาให้เบิดเลยนะครับเด้อเดี๋ยวตัวนี้บ้ามีขออนุญาตอ่าต้มให้ปอกแป๊กซะ อืม พูด ครับ ต้มให้สุก เพราะว่ามันต้องได้ texture ของเพียงัวแล้วก็ มันมันเฮาซอยเฮ็ดให้สุกพี่น้อง อืม เฮาก็สิลาบใส่หม้อนี่แหละเดี๋ยวเบิ่งสูตร ลอกสูตรเพิ่นมากก็รอกก็เดียวบ่แซ่บคือเพิ่นก็ เงือดตายซั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เบิดพี่น้อง ลาบกินแรงเนาะครับเนาะเอิ้นว่าลาบกินแรงก้อย ยะโสของแท้พี่น้องผมลาบยะโสก้อยยะโสของแท้ เนื้องามงาม แล้วเฮาสิเอามันมาฝักใส่หรือว่ามาซอยใส่
ซอยใส่บ่นะ
เออซอยใส่เอา texture ของมันต้องแต่ว่าเพิ่นฝักบ่มุนปานนี้เด้ อืม บ่ต้องมุนปานนั้นก็ได้บาด ก็คือว่าเนาะมันมันบ่แม่นต้นตำรับแต่ว่าเฮาพยายามเสียให้มันคือที่สุดเนาะพวกเนาะ บ่ต้องพาไปกินที่แรกว่าสิพาไปกินบ่มีเงินไปปานนั้น ก็เลยซื้อซีนมาเราเอาความจำที่บ้ามีไปทายอยู่กว่าเพิ่นฝากไว้ถึงร้านท้องพูนเด้อครับเด้อ อ่าอยู่ตรงข้ามอีหยังวะโตโยต้าชั่วยโสพี่น้อง ร้านท้องพูนอยู่ยโสผู้ใดใกล้ผู้ใดไกลสะดวกไปไปซิมเบิ่งบ้ามีการันตีว่าโคตรแซ่บพี่น้องผมร้านลาบพี่น้อง นี่พี่น้องของแท้ซอยตับเนี่ยซอยตับเนี่ย ของแท้พี่น้องผม ตับเป็นเหลี่ยม อืม นั่นแหละ อืม ซอยพักเป็นบ่บานครับน้องฟุกจัดไปจวด อืม เออ อือ เอาพี่น้องผมเริ่มร้านบ้านของพวกนี่
ครับ
เอาจัดไปจวด อืม โอ้โหเด็ดว่ะ อืม นี่ครับเครื่องปรุง
ครับ
บามีเปิดไปให้แล้วคือ เชฟ ฟุกจัดได้เลยครับผม ใส่อีกไง
เผ็ดบ่ครับ
แมน ให้มีรสชาตินั่นละไปเบิดรส นี่เพราะว่ามือนั่นมันได้ความเผ็ดของบักพริกแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นขัวเองอันนี้บักพริกเข้าบ่แน่ใจว่า ไอ้เพิ่น ย่ายขัวเองมั่งหรือจังใดคันเราขัวเองก็ช่วยไป อืม อืมบ้า พี่น้องผม อืม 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 ดีสยาม อืมโอเคครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห บ่โหดปะโทบ่ถ้าอันของแท้นี่ก็ขมคักแล้วดินี่ เออ
เขย่าแล้วครับ
เขย่าแล้วเขย่าแล้วเขย่าแล้ว โอ้ยเบิ่งเพียวเอาละเอาละเอาละโอ้ย เขียวลืมๆว่ะ หอมขี้งัวขี้ไม้เลยพี่น้อง อืม เอา นี่มันเป็นสีคืออยู่บ่พี่น้องบาทนี่
อันนี้ใส่เหลือง
หืม
อันนี้ใส่เหลือง
อืม อืม มันคืออยู่พี่น้องคืออยู่ อ้าวเบิ่งเด้อครับใส่หน่อยใส่หลายอย่าฝ่าใส่เบิดเด้อน้องฟุก เพิ่มความแดงพี่น้อง เออเอาเอาว่างไว้ก่อนว่างไว้ก่อน เบิ่งสีมันสิคือร้านเพิ่นว่าคันเฮ็ดกินแบบบ่ไปกินอยู่ร้านเพิ่นโอ้แดงแดงได้การแนวนี่ อยากให้มันคือเพิ่นที่สุดแหละพี่น้องโอ้ใส่เลียดแล้วมันแดงจังซี่ อืม เฮ้ยได้การเว้ยฟุก ใส่อีกอยู่บ่คือบ่ใส่
ใส่อีกก็ได้
มันสิบ่เละบ่
เดี๋ยวแต่ว่ามีใส่บ่
ให้ฟุกซิมซะก่อน คันว่าโอเคแล้วใส่ผักเอาเลย บ่ใส่อีกหัวมันล่ะพี่น้อง บ้ามีว่า บ้ามีว่าจังเสียมันจังบ่ติดอ่า ฟิวฟิวแบบเพิ่นน่ะพี่น้องเห็นนำกันอยู่นะครับเนาะอืมเอาเลยคำใหญ่ๆคำโตๆนั่นละ จัดไป เข้มบ่
บ่ครับ
อยากใส่หยังอีกใส่เลยตามใจกุก
มันบ่ขมปานใดครับ
บ่ขมปานใด ใส่ ใส่ขี้เพี้ยใส่อีก โอ้บ่ขมปานใดพะนะ
แม่น
เฮ้ยใส่บีใส่บีเป็นหยังล่ะ
ใส่บีบ่
อืมใส่บีซะ คัน ขี้เพี้ยมันสิสีดำโพดว่ะ ป๊าดขนาดนี้บ่ขมอีกเป็นตาเงิดแท้ อืมละ อืม เอา อืมเออ ใส่ผักเลยบาดเฮา น่าสิโอเคแล้วคิดว่าเนาะ
ครับ
อืมความเข้มความนัวได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
โอเค อืม นะขี้ตูดบ่ใส่บ่
ใส่ครับใส่ทางหน้าครับ
หืม
ใส่ทางหน้า
เอาบ่
เอาไว้ทางหน้า
อืมเอาแล้วแต่แล้วแต่ คือพี่น้องคือคือ แม่นสิบ่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเจ้าร้านเพิ่นแต่ว่า บ้ามีว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่นแน่นอน โอ้จังซี่ โอ้
ข้างหน้ามันครับตักไว้เดียว
อืม เอาเลยเอา ตัก อืม อืมลงไปรวดเบิดรวด ยายไว้กินนี่ละเอาคุณพูดแนวนี่เจอน้องปอยเข้าไปบ่ยั่ง เจียใส่ถุงรถเลยครับเด้อไอ้พวกงูนี่เลือดเลือดเดี๋ยวบ้ามีนี่เอง ไป <laughs> วู้ เฮ้ยเด็ดว่ะพี่น้อง เสียไหนยายแดงนี่เอาครับ ลองเบิ้งไปลอกสูตรร้านอยุยโสพุ่นได้มานี่ จากร้านท่องพูนเพิ่นเฮ็ดบ้ามีว่ามันได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละความคือ ฝากเอาน้องปอยจัดให้แน่
กินกินกิน
อืม อ่ะนี่แดงคำใหญ่ๆครับคำโตๆเลย อืม ขาดหยังบอกด้วยครับแก้วกับไปเฮ็ดแก้ว
มายัง
อืมหน่อไม้ต้มกับมา
โอ้
อืม
เอาพวกเลย
อืมหอมมา เป็นไงครับเนี่ยแดง
ใส่ลูกโดดเหรอวะ
โอเคเย็นว่าไม่ได้ใส่แล้วไปหาเอาในตู้
มอน่าจะ
เย็น อืมแต่ว่าใส่แบบพริกเพียงพออยู่เลย
กูก็ลูกโดดมาแล้วนะ
แก้วแก้วมานำบ่
แก้วก็ถ้วยนั่นแล้วเนี่ยแดง โอเคโอเค ได้ลูโดด
อืมขอบคุณค่ะ อืมกำลังใหม่
น้ำใหม่บ่ได้แช่น้ำ
มายัง
เอาเนี่ยแดงลองเบิ่งบ่บูดเด้ครับแก้วบ่บูดเด้
ตั้งน้ำแช่บ่มันหอมบ่
ของดีเลย
กินแบบหอด
บ่แช่นะ
นี่แหละครับสมมุติว่าคันตั้งกล้องเอาบ้ามีเว้าตรงๆนะมันก็สิเห็นจังซี่เห็นบ่ครับต่อให้ซูมเข้ามามันก็บ่ได้ฟิวคือจังเนี่ยเนี่ยความรู้สึกของบ้ามีดอกว่า เนี่ย อืม
เหมือนยังไง
อืม
หืม มันเผ็ดกว่านี้ป่ะเผ็ด
อืม
หยอกกันแล้วคันว่าแบบ
อืมมาเข้ามานุ่มฟุกเฮ็ดแล้วก็ต้องกิน
เดี๋ยวพี่ข้างใน
อืมเดี๋ยวพริกเอามาแล้วนะ ละดึกลงไป
เผ็ดมาก
อืม อันนี้เดี๋ยวพี่น้องบ่ฮู้เขาเอิ้นผักหูบเหียบสิอยู่ใต้น้ำพี่น้อง
เห็นพ่อหอม
แต่ตอนน้อยๆบ้ามีมักมากินกับก้อยกุ้งเลยครับเด้อก้อยกุ้งลาบปลาป่นปลาได้เบิดพี่น้องอืม
อืม
จำใจแนวผูก
ครับ
เดี๋ยว
อืม
จุ
พ่อสาวให้มันมีอืม
เอา โอเคป่ะ
อืม
เอาไหม
กินกินกินลงไปกิน บ้ามีกับสีเสียมน้ำนี่ล่ะไป
กินพอกินพอกันอยากกินผักกำเทศแดงแล้วเลย
อืม อืม เจ้าของเห็ดกินแซ่บบ่บุ
เป็นครับ
ครับ
เสียบครับ
แซ่บนะ
ครับ
เจ้าของเห็ดกินตัวอยู่ของอยู่ก็บ่เป็นสาดแล้วคันว่าบ่แซ่บ
ทุกๆเลย
โอ้ บีบักพริกใส่เลยบาดตาแดง
พริกมะแพ้
อืม
ไม่หวาน
ฮะบักพริกทางไหนหวานนี่พริกโพดแนวนี้นะ
พริกหวานรสชาติ
อืม เอา จัดลงไปคำใหญ่ๆคำโตๆโลดครับ อืม อืม แซวอยู่ย่านบ่ไปขายนี่ว่าซั่น มีแต่แนวกินหาแต่แนวกินดีๆมาหล่อนุ่มฟัวมื้ออื่นก็สินึ่งไก่เด้พี่น้องบาดนี้ สินึ่งไก่สู้กิน อืม อ่ะ
โอ้ มาพริกนะปวดใช่ปะ
โอ้มันก็เผ็ดแล้วเนาะพริก
อืม เอ้าน่ะ
เดี๋ยวว่ามีรองเนี่ยสิคือที่ไปกินมาบ่เด้อครับเด้อ
ทางซื้อมาใหม่ยายบอก
บอกแล้วว่าความเหมือนนี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ลุย
ไปเด็ดออกจากต้นเลยมัน
เอามา
มีหน่วยเดียวครับ
ไปกินอ่ะ
เออ แม่นครับ
ฉันกินด้วยยี่สดแล้วขาว
เนี่ยครับหน่วยหนึ่ง
ๆเผ็ดอยู่เหรอ
โอ้มัน
อันมูนี่ครับ
คือว่าคือร้าน
เฮ็ดบ่กระเด็นที่ตุ่ม
ทุกเรียบแซ่บปานนี้วะ
หืม
คือร้านระบบ
โอ้ยคือคือคือ
เฮ็ดบ่ ฮอดที่ตุ่มดอก
คือ
มาอยู่ละ
คือคือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้เลยอีกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นสูตรเด็ดของเพิ่นเพิ่นเพิ่นสงวนไว้เพิ่นบ่บอกไผหรอก
มันใช่ชูรสหลายบ่
อืมหลายด้วยกันละแซ่บ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อีกสิบเปอร์เซ็นต์กับต้องสงวนไว้เจ้าของร้านนี้น้องปอยลูก
เต็มไปเลย
บ่ได้เด้
เต็มไปเลย
เจ้าของต้นฉบับมันก็ต้องเอาตามหลักต้นฉบับ ที่เฮ็ดมันก็ต้องดูดีกว่าอยู่แล้วแม่นบ่พี่น้องสิมาบอกว่าเฮาเฮ็ดแล้วมันทอเพิ่นเลยมันเป็นไปบ่ได้ครับมันขี้โม้ทั้งนั้นครับเว้าแนวนั้นพี่น้องผมเอาตามความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ
จำจำ เดี๋ยว
อย่างน้ำพริกเลย
เห็นว่าจำ
อย่างน้ำพริก
เห็นว่าทำเจ้า บ่ขมผักเนี่ย
แก้วพอดีครับเนาะครับเนาะ สูตรนี้แม่นเอาไปใส่ลาบสุกหรือว่าขัวหรือว่าอ้อมนี่โอ้ได้เลยเลย
กับจูคือสิพอดีเนาะ
แก้วหึ
เพราะจุ
อืมเอาไปครับมีบาทดู
เนี่ยตับ
กินตับบ่
อยากน้ำหอมใหญ่แล้ว
เอาคุยคำนี้ให้ดู
อืม เออนั่นแหละ
นี่บ่
อืม นั่นก็ตับอีกอันนี้ถึงอ่ะ
พอละมันสิได้ตับตับด้วยแมลง
นั่นน่ะ
เอาน้ำน้ำข้ามเข้าไป
คือ
พริกใส่อีก อืม
ได้เบิดมาเลย
อืม
ไอ้หน่วยด้วย
ห่วย
ไอ้หน่วย
บ้าบ่ายังอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเจ้าเนี่ย
ยากดิ
อืม ดูเบ้อ
ไอ้หน่วย
The best
ไอ้หน่วยแซ่บ
บางทีก็เสี่ยงไว้บัดนี้กัดแล้วก็เสี่ยงไว้บัดนี้
อืมอืมค่ะ อันน้ำเปล่าอันนี้แบบเสน้ำน้ำเปล่า
เฮ็ดไก่ใต้น้ำเป็นอยู่แม่นบ่
น้ำเปล่าก่อน
ก็จะงามอ่ะ
เฮ้ยทีหนึ่งเป็นตัว
เรื่องเป็นตัวบ่
มันเป็นตัว
อย่างหนึ่งเป็นตัว อืมมันยังมีฟิลแบบว่าสี่ขาสี่สี่ขาสี่ปีกมันยินนะ
ให้น้ำเปล่า
เจียวสูตรเด็ดบ่ามีบอกแล้วพี่น้องนี่ ครับผมเด็ดบ่พี่น้องผมสูตรจัดประหลัดบ่ เอา
อืม
เอาเบิดได้ไงแดง
มันกินของน้ำยายแดงสองสามขามยายแดงกินของแสบเลย
อืม
ครับครับครับ
เอาครับเอาให้เบิด ยายบ่กินบ่ครับ
มาค่ะ
<laughs>
ได้มันก็ส่งดี
เพิ่นกินแตะไก่พี่น้องผมสัตว์ใหญ่ที่สุดของเราคือไก่ ส่วนหมูกับเนื้อนั่นเราบ่กินต้องเข้าใจเรา
ข้าวใหม่กินแล้วกับปลาคาเลยข้าวใหม่กับมา
นี่แล้วที่เด็ดกินกับก้อย อืม ลองพักอันนี้เบิ่งลงไป
กินรสปล่อย
อืมเอาข้าวกิน
สียามเนี่ย
อันนี้นะ
อืม
แต่ว่ามันคือดอกไม้ไหม
อืม
แต่ว่ามันคือดอกไม้ อืมต้องหวัง
คือดอกมันเหมือนกัน
ใบมันนะ
มันต่างกัน
กินคำหน่อยบ่เป็น
เดี๋ยวหยาบแล้ว เป็นไงบ้างเนี่ย
มันเต็มปากยำบ่ได้
เจ้าของก็กินน้ำเขาไปหยัง
เอาเอาครับนี่ก็
มันมีหม้อ
ขอบคุณทุกแรงทุกซับทุกการที่ติดตามพี่น้องผม ฝากที่ติดตามฟังแค่เหมือนเดิมช่องน้อยๆช่องนี้ฮักน้อยๆฮักโดนๆด้วยพี่น้องเด้อครับช่องอีสานบ้านตัวเองพี่น้องผม พอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไปทำนี่พี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่ไงครับไปเออยึดใจยังเห็นน่ะเครื่องไว้
อืม
อันเพชรหอดที่รุ่มร้อนมึง
แม่นได้ แล้วก็มักเลย
เผ็ดแล้ว เป็นหยังหน่อไม้คู่กับบักพริกมันคือเผ็ดเนาะ
มันบ่ถือกัน
อืม
อืมเห็นจับเลยอ่ะ